ซูโม่ 227ครับพี่น้อง จังหวะตีวงเขาดำเนาะโอ้ยดูท้ายครับอัศจรรย์เหลือเกินครับ รุ่นก้นบึ้งเนาะ อุ้ยสุดจัดครับพี่น้อง อุ้ยดูแม่ลูกอัศจรรย์เลยครับตัวนี้ มารอบไหนนี่รอบนั้นเลยครับ เรื่องความใหญ่ยาวเนาะโอ้อัศจรรย์ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดู เครื่องในของเขา ไปดูใกล้ๆเลย จัดให้ใกล้ๆเลยครับวันนี้ โอ้ยืดได้ตรงยืดได้ตรง โอ้โชเฟอร์ก็รอนะพี่น้อง <laughs> โอ้อัศจรรย์ครับ ท้ายนี่มันเริ่มเทิมเนาะ เป็นรุ่นหลักร้อยครับ โอ้ย แม่ลูกนี่ ใหญ่ยาวครับเรียกได้ว่าใหญ่ยาวเนาะ มาครับมาดูรอบๆคันหน่อยครับ โอ้คอกเขาสวยครับตารางนี่ น่าจะใช้ได้เลยครับดูครับ เป็นคราบน้ำฝนอยู่เนาะ โอ้ดูท้ายแม่ครับพี่น้องอัศจรรย์ครับ 83เนาะ โอ้ลูกพี่น่าจะล้างมาสักหน่อยเนาะ83ครับ ช่วงล่างนี่ ZM ครับ8น็อตครับ ช่วงล่างใหญ่เนาะโมมาเต็มแล้วครับตัวนี้สเตนเลสเต็มใบครับกับ ชุดลมโปรเฟียครับ ถังมิเนียมเนาะ ดูเครื่องในของเขาครับ นี่ครับเครื่องในของเขาเนาะ ตุ่มลมสเตนเลสครับน้อง โอ้คออินเตอร์นี่สเตนเลสครับ เลสทั้งลำเนาะ 21C ครับ380แรงม้าเทอร์โบความเร็วเนาะตัวนี้ สุดจัดครับ โอ้รถหล่อครับรถหล่อ รถหล่อเสียที่ไม่ได้ล้างโชว์เนาะ <laughs> ด้านนี้ครับเครื่อง โอ้เครื่องเสียงนิ่มมากครับพี่น้อง ลมสแตนเลสด้วยเนาะ เครื่องนี่แห้งกิ๊บเลยพี่น้อง ตัวนี้นี่เป็นตะหวานหัวนอกครับ ถังไม่เนียมครับ ตัวนี้นี่น่าจะอยู่สัก300 ลิตรเนาะตัวนี้300 ลิตรครับ ชัดซีนี่โอ้สวยครับชัดซี ไม่มีสนิมเลยเนาะ ลูกโดยรวมแม่ลูกโดยรวมครับ ใส่อ้อยสวยตลอดครับนี่เนาะ อ้อยสวยโอ้นี่ก็หลักน่าจะหักครับก็เลยดูไม่สวยงามเนาะลูกพาหน้าครึ่งครับตัวนี้ โอ้สุดจัดครับพี่น้อง ใหญ่ยาวครับท้ายก้นบึ้งเนาะ วัยรุ่นหลักร้อย <laughs> ซูเปอร์นี่ก็หล่อนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามีแฟนยัง <laughs> ท้ายก้นบึ้งเนาะ โอ้ยใหญ่อัศจรรย์ครับตัวนี้ โอเคครับจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ